กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นนะครับจากช่อง ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะฮะ วันนี้จัดเต็มกับเรื่องราวที่ทำให้แฟนบอลหงแดงต้องนั่งไม่ติดเก้าอี้นะครับหลังความพ่ายแพ้ ต่อเรือใบสีฟ้า สามประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ต้องบอกว่าประเด็นหลังเกมเนี่ยกูรู นักวิเคราะห์นักวิจารณ์จัดเต็มใส่ลิเวอร์พูลของพวกเรา หนักเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกแฟนๆว่าสัปดาห์พักเบรกทีมชาติเนี่ยเราโดนหนักเลยนะครับ ตอนนี้โอ้โหโดนล้ออย่างหนักเลยนะฮะไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับมาเราจะเอาคืนครับท่านผู้ชม แต่เรื่องราวสรุปข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับมีหลายเรื่องนะครับอย่างเช่นเรื่องแรกเนี่ยนะฮะ คำตัดสินจากตำนาน คีโน่ฟันธงนะครับ จบแล้ว รอยคีนฟันธงฉับลิเวอร์พูลหมดลุ้นแชมป์ ตำนานผีแดงมาต่อฝาโลงหลังพ่ายเรือใบสีฟ้ายับ สามศูนย์ นะครับ เรื่องที่สอง จุดโทษปริศนากรรมการงานเข้าอีกแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะพัฒนานะครับกับการตัดสินของกรรมการพรีเมียร์ลีกนะครับ ผมนี่อึ้งไปเลยอดีตบิ๊กผู้ตัดสินสุดทนสับเละคาวานัสจุดโทษลวงโลกซิตี้หงชี้ย่ำแย่มาก ส่วนเรื่องที่สามนะครับ โดน สับเละแนวรับโดนด่าความผิดพลาดของแชมป์เก่า โคตรเดือดคีนสับแหลกแนวรับหงไร้ความกระหายชี้ฟันได้ไม่ได้โชคร้ายแต่คือความผิดพลาดที่ทำแชมป์เก่าพัง และเรื่องสุดท้ายเรื่องที่สี่ อนาคตของกุนเซอร์เพลงแซวสุดแสบ พรุ่งนี้แกก็โดนไล่สล็อตโดนเพลงเยอะยับ หลังลิเวอร์พูลบุกพ่ายเรือใบสีฟ้า สามศูนย์ ฟอร์มนิ่งเหว นี่คือ ทั้งหมดของสรุปข่าวร้อนลิเวอร์พูล ช่วงเย็นวันนี้นะครับสถานการณ์ตอนนี้เรียกได้ว่าเดือดจัดประหลัดบอกและน่าติดตามทุกวินาทีนะฮะ เอาเป็นว่าเราต้องจับมือ ให้กำลังใจทีมเราไปพร้อมๆกันนะครับอนาคตช่างแม่งเอาตอนนี้ก่อนนะฮะ มาแล้วไปรับชมสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นกันเลยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับเป็นสื่ออย่างฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับเป็นเชิงบทวิเคราะห์หลังจบเกมนะครับ ผมอึ้งไปเลยอดีตบิ๊กผู้ตัดสินสุดทนสับเลขคาวานัสจุดโทษลวงโลกซิตี้หงชี้ย่ำแย่มากฮาแลนด์ยิงพลาดช่วยกูน่า เกมคู่หยุดโลกที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับจบลงด้วยชัยชนะของแมนซิตี้ที่ไล่บี้จ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลเหลือสี่แต้มแต่ชัยชนะ นี้ไม่ได้ปราศจากข้อกังขา คริส คลาวานาสผู้ตัดสินชื่อดังถูกคริส แฮกเก็ตอดีตหัวหน้าผู้ตัดสิน พี จี เอ็ม โอ แอล ออกมาสับแหลกชี้จังหวะให้จุดโทษเจ้าบ้านเป็นการตัดสินที่ย่ำแย่มาก และโชคดีที่ฮาแลนด์ยิงไม่เข้าจนช่วยรักษาหน้าทีมงานผู้ตัดสินเอาไว้ได้ จุดโทษปริศนา จากโบกมือสู่คำตัดสินสุดอึ้งความตึงเครียดของการแย่งชิงแชมป์ที่เปิดกว้างหลังอาร์เซนอลสะดุดถูกจุดชนวนด้วยจังหวะปัญหาในช่วงต้นเกมเมื่อเจมี่โดกูปีกของซิตี้ล้มลงหลังการประทะเพียงเล็กน้อยกับเจอร์จิมามัดดาชิวรีผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูล ในตอนแรกคาวานาสโบกมือให้เล่นต่อแต่หลังจากการตรวจสอบ วี อาร์ คำตัดสินกลับตาลปัตรให้เป็นจุดโทษ ไม่มีการฟาวล์มันคือการตัดสินใจที่ย่ำแย่ คิดแฮกเก็ตอดีตบิ๊กผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าถึงกับออกมาสัมภาษณ์พิเศษกับฟุตบอลอินไซเดอร์ ด้วยความไม่พอใจอย่างรุนแรง ผมนี่อึ้งไปเลยที่จังหวะนี้กลายเป็นจุดโทษ ทั้งนั้นที่มันไม่มีการทำฟาวล์เกิดขึ้น จริงมันเป็นการตัดสินใจที่แย่มากไม่มีการฟาวล์เกิดขึ้นดังนั้นจึงไม่ผิดกติกามันไม่ใช่จุดโทษเป็นการตัดสินใจที่ย่ำแย่ของทีมงานผู้ตัดสินเฮเกตเน้นย้ำว่าผู้ชี้ขาดไม่สามารถเดาในสถานการณ์แบบนี้ได้และโชคดีที่เออร์ลิง บราฮาแลนด์ยิงจุดโทษพลาดไปทำให้ความผิดพลาดครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลต่อผลการแข่งขันโดยตรงซึ่งถือว่าเป็นการกู้หน้าให้กับคาวานัสและทีมงาน วี เอ อาร์ ผลลัพธ์หงแดงวิกฤตหนักลุ้นแชมป์ดับฝันแม้จะรอดพ้นจากการเสียประตูจากลูกจุดโทษนั้นแต่ความจริงก็คือแมนซิตี้เดินหน้าคว้าชัย สามศูนย์ จากลูกโหม่งของฮาแลนด์ ลูกยิงของนิโก้กอนซาเลสและเจมี่โดกูส่งผลให้แมนซิตี้ไล่จี้อาร์เซนอลเหลือเพียง สี่ คะแนน ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้อีกนัดทำให้ตามหลังจ่าฝูงห่างถึง แปด คะแนนเต็มและทำให้ภารกิจการป้องกันแชมป์ที่หลายฝ่ายเคยมองว่าพวกเขาคือตัวเต็งต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงต่อการล่มสลายอย่างยิ่ง อ่า นี่คือบทวิเคราะห์ของคริส แฮกเก็ตนะครับซึ่งเป็นอดีต ผู้ตัดสินระดับฟีฟ่านะครับแล้วก็เป็น หัวหน้าของทางด้าน พี จี เอ็ม โอ แอล นะครับอดีตนะเขาออกมาให้ความคิดเห็นนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแอดมินก็ ไม่อยากจะพูดไปไกลเลยว่าจังหวะนี้เป็นจุดโทษหรือไม่ โดนจุดโทษไปดีนะที่ยิงไม่เข้าไม่งั้นก็น่าจะมีดราม่าเยอะกว่านี้อีกนะครับแต่ทางฝั่งของอดีตผู้ตัดสินชื่อดังออกมาวิเคราะห์แบบนี้ก็ น่าจะมีเหตุผลของเขานะครับ แล้วแฟนๆแล้วครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรจังหวะนี้ควรเป็นจุดโทษหรือไม่เรื่องมันผ่านไปแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ อยากจะฟังความคิดเห็นนะครับว่าเป็นอย่างไงนะฮะมันเป็นจุดโทษหรือหรือไม่ใช่จุดโทษยังไงก็แสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะเป็นสื่อทางด้านของ Empire the Kop นะครับอันนี้หนักหน่อยนะครับเป็นบทวิเคราะห์หลังเกมซึ่งก็ต้องบอกว่ารอยคีนนะครับอดีตตำนานแมนยูออกมาพูดอย่างเจ็บแสบนะครับ แฟนๆฟังไว้นะฮะ ข่าวนี้นะครับรอยคีนพูดมันถูกต้องไหมนะฮะเดี๋ยวเรา มาวิเคราะห์กัน จบแล้วคีนฟันธงฉับลิเวอร์พูลหมดลุ้นแชมป์ตอนนั้นผีแดงตอกฝาโลงหลังพ่ายเรือใบยับ สามศูนย์ ช็อตต่อช็อตนะครับรอยคีนตำนานฝีปากกล้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาประกาศสิทธิ์ตัดชื่อลิเวอร์พูลออกจากการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการ หลังหงแดงบุกไปพ่ายแพ้ต่อแมนซิตี้ยับ สามประตูต่อศูนย์จนอันดับร่วงลงไปอยู่อันดับที่แปดของตารางคะแนน คำตัดสินสุดท้ายจากคีโน่ความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวด ความปราชัยด้วยสกอร์ สามศูนย์ จากประตูของฮาแลนด์ กอนซาเลสและดูกูทำให้ลิเวอร์พูลแพ้ในลีกเป็นนัดที่ห้าของฤดูกาลคีนซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยวิจารณ์ฟอร์มหงแดงว่าย่ำแย่ ได้ให้ทัศนะผ่าน Sky Sports อย่างชัดเจนว่า คุณไม่สามารถนับลิเวอร์พูลเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้อีกต่อไปแล้วมันเป็นความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวด คำพูดนี้ถือเป็นการตอกฝาโลงโอกาสของหงแดงอย่างเจ็บแสบก่อนที่พรีเมียร์ลีกจะเข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติ สถานการณ์หนีตายไม่ใช่ลุ้นแชมป์ มุมมองของรอยคีนนะครับมีเหตุผลรับรองบนหน้าตารางคะแนนเมื่อตอนนี้ลิเวอร์พูลมีคะแนนตามหลังอาร์เซนอลจากฝูงถึงแปดคะแนนและหล่นไปอยู่อันดับที่แปดซึ่งเป็นจุดที่อาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมเองก็ยังยอมรับว่าไม่ควรพูดถึงการลุ้นแชมป์แล้ว สล็อตสวนกลับสื่อสิ่งสุดท้ายที่ผมควรพูดถึงตอนนี้ก็คือการลุ้นแชมป์แต่เราอยู่อันดับที่แปด ประเด็นสำคัญที่ถูกมองข้ามตารางคะแนนสุดบ้าคลั่งอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์บางส่วนชี้ว่าคำกล่าวของรอยคีนอาจจะโหดร้ายจนเกินไป เมื่อพิจารณาจากความสูสีของตารางคะแนนในตอนนี้ คะแนนจากอันดับ ห้าถึงเก้า รวมถึงลิเวอร์พูลคือ สิบแปด แต้มเท่ากันทั้งหมดช่องว่างจากรองจ่าฝูงแมนซิตี้ที่มี ยี่สิบสอง แต้มถึงอันดับที่สิบที่มี สิบเจ็ด แต้มห่างกันเพียงแค่ ห้า คะแนนเท่านั้น แม้การพ่ายแพ้ สามศูนย์ จะน่าผิดหวังแต่การที่กลุ่มบนมีคะแนนเบียดกันขนาดนี้นั่นหมายความว่าหากลิเวอร์พูลเรียกความสม่ำเสมอในโปรแกรมหลังเบรกทีมชาติถือว่าไม่หนักหนานัก หลังจากที่จะต้องพบกับฟอเรสต์เวสต์แฮมซันเดอร์แลนด์และลีดสถานการณ์วิกฤตก็อาจจะกลายเป็นโอกาสกลับมาลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ อ่ารอยคีนมองว่าลิเวอร์พูลหมดลุ้นแชมป์นะครับ ซึ่งตอนนี้แอดมินก็ต้องบอกว่า ทีมเราเนี่ยมันยังไม่สม่ำเสมอนะครับ ก็ต้องพูดอย่างนี้นะฮะ แล้วแฟนๆอย่าลืมนะฮะ เราเนี่ยออกไปเยือนแมนซิตี้นะครับ ไม่ได้ออกไปเยือนทีมกระจอกงอกง่อยนะฮะ ฉะนั้นการแพ้เนี่ยเป็นเรื่องที่รับได้อยู่นะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันทีมมันยังไม่ลงตัวเลยนะครับ นี่คือเหตุผลหนึ่งว่าอาร์เนอร์สล็อตยังไม่ได้เจอทีมที่ ดีที่สุดของเขาเลยนะครับ ทดลองไปทดลองมาก็ยัง มันก็เลย จุดที่จะไปแย่งแชมป์กับอาร์เซนอลตอนนี้มันก็เลยยากนะครับ ขนาดอาร์เนอร์สล็อตก็ยังออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่า ลิเวอร์พูลนั้นนะครับยังไม่ได้มองถึงแชมป์แล้วตอนนี้นะฮะ ก็ ต้องบอกว่าเป็นการวิเคราะห์ที่ค่อนข้างเจ็บปวดนะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงช่วง เดือนที่ต้องลุ้นกันหนักๆเลย อันนี้ เราก็อาจจะหมดลุ้นแล้วนะครับ เซ็งกันเลยทีเดียว ตอนนี้เนี่ยผมมองว่า นัดต่อนัดดีกว่านะครับ เอา top four ให้ไม่ได้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะฮะ เราก็ค่อยไปเก็บเอา ในช่วงของฟุตบอลถ้วยนะครับ อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะไรเงี้ยนะฮะสำหรับผมนะ ส่วนแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรว่า ลิเวอร์พูลหมดลุ้นแชมป์แล้วหรือยังก็พิมพ์ได้เลยนะครับ แสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์นี้นะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะ จากสื่อเดิมนะฮะ Empire the Kop นะครับ ก็เป็น ของรอยคีนนะครับ บทสัมภาษณ์ โคตรเดือด คีนสับแหลกแนวรับหงส์ไร้ความกระหาย ชี้ฟานไดค์ไม่ได้โชคร้าย แต่คือความผิดพลาดที่ทำแชมป์เก่าพัง เสนวีดหมดครึ่งแรกลิเวอร์พูลก็สะบักสะบอม การแพ้แพ้ต่อแมนซิตี้ไม่ได้มีแค่ผลสกอร์ แต่ยังตามมาด้วยคำวิจารณ์สุดเผ็ดร้อนจากกูรูลูกหนัง โดยเฉพาะรอยคีน และอดีตแข้งหงแดงอย่างดานิเอลสเตอร์ริดจ์ที่ออกมาจวกแนวรับแชมป์เก่าอย่างหนัก โดยเฉพาะจังหวะเสียประตูที่สองที่กลายเป็นหมัดน็อก คีนไม่ทน ความกระตือรือร้นมันหายไปไหนหมด รอยคีน อดีตกัปตันทีมปีศาจแดงผู้ขึ้นชื่อเรื่องความดุดัน ออกโรงโจมตีเกมรับของลิเวอร์พูลอย่างไม่ไว้หน้า ในจังหวะที่นิโก้กอนซาเลสซัดไกลยี่สิบห้าหลาสลับเข้าประตูไปในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรก ความกระตือรือร้นมันหายไปไหนหมด คีนตะโกนผ่านหน้าจอ นี่คือช่วงเวลาสำคัญก่อนพักครึ่ง แต่ผู้เล่นกลับไม่ยอมดันขึ้นมา กองหลังอาจจะบอกว่าฟานไดค์โชคร้าย เขาไม่ได้โชคร้าย คุณต้องดันเกมขึ้นไป บีบพื้นที่ ส่งแรงกดดันให้กับคนที่มีบอล นี่คือการตอกย้ำว่าประตูที่เสียไปไม่ใช่แค่เรื่องของโชค แต่คือการขาดวินัยและความเร่งด่วนในการเล่นเกมรับของลิเวอร์พูลต่างหาก สเตอร์ริดเห็นด้วย ภาพที่ไม่น่าดูเลย แม้กระทั่งดานิเอล สเตอร์ริดจ์อดีตดาวยิงที่เคยสร้างชื่อกับหงส์แดงก็ได้แต่ส่ายหน้าอย่างท้อแท้ มันเป็นภาพที่ไม่น่าดูเลย พูดกันตามตรง สเตอร์ริดจ์กล่าว ลูกยิงนั้นไม่ได้ดีเดอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่ถ้าคุณยิงให้ตรงกรอบ เรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ กูรูทั้งสองคนชี้ชัดว่ากอนซาเลสอาจจะซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัลจากลูกฉลับนำโชค แต่คำถามที่ทำเอาอาร์เนอร์สล็อตต้องปวดหัว คือทำไมมิดฟิลด์ซิตี้ถึงมีเวลาจับบอลแต่งบอลและยิงได้ง่ายขนาดนั้น ทั้งทั้งที่ผู้เล่นลิเวอร์พูลถอยลงไปอยู่ในกรอบเขตโทษเกือบทั้งทีม บทสรุปความเฉื่อยชาเพียงไม่กี่วินาทีในช่วงเวลาสำคัญ คือสิ่งที่เปลี่ยนเกมและตอกย้ำว่าลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์เก่ายังห่างไกลจากคำว่าสมบูรณ์แบบ อ่า อันนี้เห็นด้วยเลยนะ มัน ขาดการ pressing ไปนะครับ มันเหนื่อยๆยังไงเฉยๆเอฮยังไงก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็จังหวะริมเส้นเนี่ยก็โดนบุกหนักตลอดเลยนะครับ โดยเฉพาะทางฝั่งดอกูเนี่ยโอ้โห คือปั่นป่วนแนวรับเราเลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าทีมเราล้าหรือว่าอะไรหรือเปล่านะ <laughs> แต่ดูทรงแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนลิเวอร์พูลทีมชุดเดิมเมื่อกันที่แล้วนะครับ การ pressing มันมันน้อยลงนะฮะ ส่วนเวียตเมื่อคืนนี้ก็ ยังหนืดเลยนะฮะ เหมือนแบบเฉยชายังไงก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่า ตอนนี้ก็อยากจะ ฟังความคิดเห็นของแฟนๆนะครับ ว่าลิเวอร์พูลของเราเฉยชาแล้วก็ ดูเหนื่อยๆเหมือนที่รอยคีนสับแหลกไร้ความกระหายหรือไม่อ่ะพิมพ์กันมาเลยนะครับ เราไปต่อกันที่สื่อ Empire the Kop เช่นเคยนะครับ ก็เป็นรอยคีน <laughs> เหมือนเดิมนะครับ ห่วยแตกสิ้นดี คีนจัดหนักลิเวอร์พูลแพ้แมนซิตี้ไร้ข้อแก้ตัว แม้มีจุดโทษประตูเถียงไม่ได้ค้านสายตา เดือดรู้ทั้งในและนอกสนามนะครับหงแดงลิเวอร์พูลบุกพ่ายแมนซิตี้ยับเยินเมื่อคืนที่ผ่านมาตามการประเด็นการตัดสินที่น่ากังขา ทั้งจังหวะให้จุดโทษเจ้าบ้าน และการริบประตูคืนของฟันไดที่ค้านสายตาแฟนบอล รอยคีนตำนานจอมโหดแห่งผีแดงก็ออกมาสับเละไม่เหลือซากชี้แชมป์เก่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างไม่น่าให้อภัย คำพิพากษาจากรอยคีน เล่นได้ไม่สมศักดิ์ศรีแชมป์ คีนซึ่งนั่งวิเคราะห์เกมให้กับสกายสปอร์ตไม่ได้อ้อมค้อมแม้แต่นิดเดียว เขาพุ่งเป้าที่ความบกพร่องพื้นฐานของลิเวอร์พูลทันทีในช่วงพักครึ่ง นี่ไม่ใช่สัญญาณที่ดีเลยสำหรับลิเวอร์พูลพวกเขาไม่พยายามหยุดลูกครอสไม่เข้า pressing ไม่ทำแม้กระทั่งพื้นฐานให้ถูกต้องลิเวอร์พูลเล่นได้ห่วยแตกสิ้นดี คำวิจารณ์ของเขาตอกย้ำความจริงที่ว่าแม้จะโดนพิษ วี อาร์ เล่นงานแต่ฟอร์มโดยรวมของทีมหงแดงก็เป็นรองเรือใบสีฟ้าอย่างชัดเจนโดยเฉพาะการโดนเจมี่โดกูปีกตัวจี๊ดของซิตี้เล่นงานจนแนวรับปั่นป่วนไปหมด โชคไม่ช่วยฝีมือก็ไม่ถึงแพ้เพราะอ่อนแอเกินไปแม้กุนซืออาร์เนอ สล็อตจะมีสิทธิ์โกรธเคืองกับการตัดสินที่ไม่เป็นใจในครึ่งแรกทั้งการริบประตูของเวอร์จิล ฟานไดค์ที่มองว่าแอนดี้โรเบร์ตสันล้ำหน้าหรือจังหวะจุดโทษที่ดูน่ากังขา แต่ถ้าหากมองลึกเข้าไปในเกมหงแดงก็ยังทำได้ไม่ดีพอ จุดที่น่าเป็นห่วงคือความเชื่องช้าและการแพ้ในการดวลตัวต่อตัวมากเกินไปโดยเฉพาะจังหวะเสียจุดโทษที่มาจากการพุ่งพรวดเกินไปของอิบราฮิมาโกนาเต้ที่ไม่สามารถรับมือกับความเร็วของดอกูได้เลยนอกจากนี้โอกาสทองในครึ่งหลังก็ถูกทิ้งขว้างโดยเฉพาะลูกยิงระยะเผาผลของโคดี้เกโปที่ควรเปลี่ยนเป็นประตูในเกมระดับนี้ บทวิเคราะห์อันเผ็ดร้อนของรอยคีนอาจไม่ถูกใจเหล่าเดอะครับแต่ในค่ำคืนนี้คงยากที่จะมีใครปฏิเสธได้ว่าคำตัดสินใจของตำนานผีแดงนั้นเป็นความจริงที่ยากจะเถียง เฮ้ยรอยคีนจัดหนักเลยนะฮะโอ้โหวิจารณ์ เน้นๆเลยนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นสื่อจาก ลิเวอร์พูล ดอท คอม นะครับ หนักเลยนะฮะสล็อต พรุ่งนี้แกก็โดนไล่ สล็อตโดนเพลงเย้ยยับหลังลิเวอร์พูลบุกพ่ายเรือใบ สามศูนย์ ฟอร์มดิ่งเหว อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลนะครับโดนแฟนบอลเจ้าถิ่นเยาะเย้ยอย่างหนักหลังเกมบุกพ่ายแมนซิตี้ยับเยิน สามประตูต่อศูนย์ขณะที่เป๊ป กัวร์ดิโอล่าฉลองคุมทีมนัดที่ หนึ่งพัน ได้อย่างงดงาม แฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตะโกนร้องเพลงเย้ยหยันอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชของลิเวอร์พูล ระหว่างเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์โดยมีเนื้อหาว่าเขาจะต้องโดนไล่ออกในตอนเช้าหลังจากพ่ายแพ้เละเทะ สามศูนย์ ที่เอติฮัดสเตเดียม ซิตี้เป็นฝ่ายครองเกมเหนือกว่าแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกอย่างสิ้นเชิง ในเกมที่ หนึ่งพัน ในอาชีพการคุมทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าโดยได้ประตูจากอลิง บลอฮแลนด์นิโก กอนซาเลสและเจเรมี่โดโก และจากเริ่มต้นฤดูกาลอย่างแข็งแกร่งลิเวอร์พูลก็เริ่มประสบปัญหาแม้ว่าชัยชนะสองนัดติดต่อกันเหนือวิลล่าแล้วเรอัลมาดริดจะช่วยยกระดับขวัญและกำลังใจขึ้นมาบ้างแต่ตอนนี้หงแดงก็แพ้ไปแล้วเจ็ดจากสิบเกมหลังสุดภายใต้การคุมทีมของสล็อต ความพ่ายแพ้ในวันอาทิตย์ถือว่าเป็นความปราชัยที่หนักที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูล และแฟนบอลซิตี้ก็ไม่พลาดที่จะซ้ำเติมบาดแผลด้วยการตะโกนร้องเพลง Shake It in the Morning พรุ่งนี้แกก็โดนไล่ออกดังกระหึ่มในขณะที่ความกดดันเริ่มถาโถมใส่สล็อตอย่างหนัก สถานการณ์ล่าสุดลิเวอร์พูลหล่นไปอยู่อันดับที่แปดในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยเก็บได้เพียงสามคะแนนเท่านั้นนับตั้งแต่เริ่มเดือนตุลาคม ย้อนกลับไปในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนะครับลิเวอร์พูลออกสตาร์ทได้อย่างน่าตื่นเต้นชนะเจ็ดเกมรวดในทุกรายการ อย่างไรก็ตามแม้ในยามที่ชนะแฟนๆก็เริ่มกังวลว่าฟอร์มการเล่นของทีมดูไม่ค่อยน่าประทับใจนักก่อนที่ผลการแข่งขันจะดิ่งลงเหวในที่สุด นี่นับเป็นช่วงซัมเมอร์แห่งการเปลี่ยนผ่านของลิเวอร์พูลหลังจากที่สล็อตพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างน่าทึ่งในฤดูกาลแรกของเขาโดยใช้ขุมกำลังส่วนใหญ่ที่เจอร์เก้นคล็อปทิ้งเอาไว้ให้โดยมี คีเอซ่าเป็นการเสริมทัพเพียงคนเดียวในฤดูกาลที่แล้ว แม้ว่าสล็อตจะไม่น่าจะถูกไล่ออกในทันทีแต่เขากำลังตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมหาศาลที่ต้องพลิกสถานการณ์ให้ได้โดยเร็วที่สุดลิเวอร์พูลตกรอบ อี เอฟ แอล Cup ไปแล้วแต่ยังมีผลงานที่น่าพอใจในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในขณะที่สถานการณ์ในลีกอาร์เซนอลนำเป็นจ่าฝูงกลับพลาดท่าทำได้แค่เสมอ สองสอง กับซันเดอร์แลนด์ทีมน้องใหม่เมื่อวันเสาร์ซึ่งเปิดโอกาสทองให้กับลิเวอร์พูลทำแต้มไล่จี้แต่พวกเขาก็คว้าโอกาสนั้นเอาไว้ไม่ได้ ก่อนเกมวันอาทิตย์สล็อตยืนยันว่าเขาไม่ได้สนใจผลการแข่งขันของคู่แข่งโดยมุ่งเน้นไปที่ทีมของตัวเองเท่านั้น ผมคิดว่าโดยทั่วไปคุณต้องโฟกัสที่ทีมของตัวเองเขากล่าวหลังจากผลงานของเราในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมามันยิ่งเป็นเหตุผลที่ต้องโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นไม่ใช่คนอื่น เรารู้ถึงความท้าทายที่เราอยู่ข้างหน้าการไปเยือนซิตี้เป็นหนึ่งในเกมที่ยากที่สุดตลอดทั้งฤดูกาลและเราเตรียมตัวมาสำหรับสิ่งนั้นสล็อตยังได้ลดความสำคัญของชัยชนะเหนือเรอัลมาดริดในช่วงกลางสัปดาห์และดูเหมือนจะยกย่องซิตี้เมื่อเปรียบเทียบกับยักษ์ใหญ่ทั้งสองทีม มันมีความคล้ายคลึงกันถ้าคุณดูกองหน้าเบอร์เก้าของทั้งสองทีมเคียนเอ็มบัปเป้และเออร์ลิง บราฮาแลนด์ทั้งคู่เร็วอย่างเหลือเชื่อและยิงประตูได้มากที่สุดให้ทีมแต่คุณไม่สามารถเปรียบเทียบเรอัลมาดริดกับแมนซิตี้ได้ในความคิดเห็นของผมทั้งสองทีมเก่งมากๆแต่มันคือความแตกต่างระหว่างผู้จัดการทีมที่ทำงานกับทีมมาสิบปีอย่างเป๊ปผู้จัดการทีมที่เพิ่งทำงานกับทีมได้เพียงแค่ สามถึงสี่ เดือนหมายถึงผู้จัดการทีมมาดริด นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับรอบเย็นก็ ประเด็นร้อนจริงๆนะฮะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าได้เวลาหยุดพักนะครับหลีกโปรแกรมให้กับ ทีมชาตินะครับตอนนี้ก็ แฟนหงส์อย่างเราๆนะครับ โอ้ต้องอดทนนะฮะตอนนี้ก็โดนล้อไปก่อนนะครับหนักเลยนะฮะเอาเป็นว่า ตอนนี้ พักปุ๊บอาร์เนอ สล็อต จะต้องไปแก้ปัญหาของเขาแล้วนะครับต้องมาติดตามกันนะครับแล้วก็ มาลุ้นกันอีกนะครับนักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บกลับมาหรือไม่นะครับ อ่ะ ก็ว่ากันไปนะท่านผู้ชมเราเชียร์สุดใจแล้วนะครับ มันรักแล้วนะครับเราต้องสู้ไปด้วยกันนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะเป็นรอบเย็นประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากเพจทาสแมวไว้ด้วยข้างล่างนี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ